ข้าวช่วงนั้น
เวลาใส่กระโพดเขียว
อืม
อ๋อ ก็แสดงว่าดีของเขาจริงๆอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ
ไม่เอาทุกปีปีที่แล้วก็เอาปีนี้ก็เอาเดี๋ยวปี
อ๋อ
เอาทุกปี
หน้าอ่ะ อันนี้หนักหนักมากเลย ดิน
ดินสวยขึ้นใช่ไหมครับยาย
สวย
โอ้ยอันสี่เดือนเยอะ
อ๋อ ยังไงนะ
4 เดือน
ขี้ไส้เดือน
ครับ
ใครแนะนำคุณตาให้ใช้ปุ๋ยนี้
ก็เขามาโฆษณา ลองใช้ดูอ่ะมันก็ดี
ได้ผลจริงเนาะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วไม่ได้เรื่องคงไม่ได้มาอีกเนาะ
ไม่
ก็แสดงว่ามันได้ผลจริงๆเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ซื้อที่ไหนนี่คุณตา
ก็เขามาส่งเอง
อ๋อเขามาส่งเองถึงที่เลย
ก็ช่วงเสร็จไร่เสร็จนาเขาก็มาปรึกษา
ต้นแข็งๆนี้หว่านได้เลย
ครับก็แล้วก็ดู เวลามันจะตั้งท้องปุ๊บต้นมันจะขึ้นมาหนาดในนี้ใช่ไหมต้นมันจะเป็นวงกลม
ครับผมมีช่ออ่อนนะ
อันนี้อ่อนกำลังแบนอยู่ครับ
ต้องให้ลำต้นของมันกลมๆก่อน
ครับกลมๆก่อนแล้วก็หว่านทิ้งเลย
หว่านปุ๋ยทิ้งได้เลย
ครับถ้าว่าตั้งท้องแล้วอย่าไปหว่านเลย
เสียของเปล่า
เสียเขา
อ๋อแต่ถ้าต้นแบนๆเหมือนอย่างนี้นะคุณตานะ
ครับไปหว่านได้
อันนี้คือแบนนะ
แบน
อันนี้ยังไม่แก่พอ
ครับ
ต้องให้เป็นกลมๆเหมือนที่เราเป่าป้องป๊อปป๊อปนะ
กลมๆ ครับ
อ๋อ ตอนนั้นคือช่วงที่ดีที่สุดในการหว่านปุ๋ยให้มีเมล็ดข้าวนะ
ครับ ครับช่วงนั้นก็ช่วงเอาเม็ด
ครับผม โอ้สังเกตอย่างนี้
ครับ
โอ้เป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะตานะ ถ้าเราไม่ดึงตัดได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกันนะ แล้วไอ้ช่วงนั้นที่ใบมันไหม้อ่ะเป็นเพราะอะไรคะตาเคยเป็นไหม ปีที่แล้วเนี่ย
ใบไม้นี่ก็มันจะเป็นอยู่ในดินอย่างนี้นี่
ทำไมครับตา
แล้วมันเค็ม ดินมันเค็ม
ตัวนี้นะตานะ
ครับ ดินมันเค็ม
ถ้าสีอย่างนี้นะ
ครับ
นี่คือดินเค็ม
เค็ม
รู้ได้ไงว่ามันเค็มมาตา
มันเค็มแต่ว่าตรงไหนที่ว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ต้นข้าวไม่เหลือตายหมดเลย
อ๋อนี่คือดินเค็ม
ครับ
เพราะว่าปุ๋ยขี้วัวเยอะ
ครับใส่ขี้วัว
อ๋อนี่นะผู้ชมครับถ้าใบเหลืองๆอย่างนี้นะ อันนี้คือดินเค็ม ตายแน่นอนใช่ไหมตา
ตาย
แล้วแก้ยังไง
ก็ยังไงเราถ้ามันตายจริงๆอ่ะ เราก็ <coughs> จอบมาขุด
จอบขุด
แล้วดำใหม่
เอาดินข้างบนออก
ครับ
แล้วก็ดำใหม่
ดำใหม่
นี่คือวิธีแก้ง่ายที่สุด <laughs> ไม่ต้องเปลืองอะไรเลยนะอ๋อ แสดงว่าตอนนั้นก็ไม่เค็มนะตานะ
ไม่เค็มแต่ถ้า อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะฟื้นตัว
ข้าวนะ
ครับ ถึงตายมันไม่ตายหรอก
ครับผม
เราต้อง ดูแล ดูจุดไหนจุดไหนเราต้องดูให้ทั่วไง
ครับผม
ครับถ้าตรงไหนแดงๆแล้วก็ถอนตรงนี้ก็ปุ๊บเอาขี้วัวมาใส่เลยปุ๊บมันขึ้นเขียว
อ๋อ
ครับรากไปลอกรากมันจะออกมากิน
รากจะออกมากินนะ
ครับเอาขี้วัวมาหว่านเลย
ก็คือดึงใบออกก่อนนะ
ครับ
ดึงไอ้ใบแก่ๆอย่างนี้ออกก่อนเนาะ
ถ้าไม่ดึงก็ได้หว่านไปเลย
ครับผม
อยู่ประมาณที่หนึ่งรากมันจะออกมาเลย ออกมากินขี้วัว
ครับผม แต่ถ้าดึงจะดีกว่า
ครับ
อ๋อ ซ้ายมือนี่คือยังเหลืองนะตานะแต่ขวามือฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเขียวชอุ่มนะตาเป็นเพราะอะไร
เขียวแต่ทางนู้นมันเหลืองเยอะนะ
ไอ้ที่เหลืองนี่เป็นเพราะอะไรตา
ก็เป็นอยู่น้ำท่วม
น้ำท่วมนะ
น้ำท่วมนี่มันลด
อ๋อ
น้ำท่วมหมดเลยเนี่ยแถวนี้นี่
ครับผม แต่ตรงนี้สีเขียวสวยนะตา
ครับ
ทำไมทางนี้ถึงได้สวยกว่า
ก็ผมได้เอาขี้วัวมาหว่าน
อ๋อคุณตาเอาขี้วัวหวาน ถ้าไม่หวานก็เหลืองเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อ แสดงว่าตรงนู้นยังไม่ได้หวาน
ยัง
อ๋อครับผม เข้าใจแล้วล่ะถ้างั้น โอ้เยี่ยมเลยนะ แล้วข้าวเนี่ย เห็นเขาบอกว่า ถ้าเรา หว่านปุ๋ยไปแล้วนะตานะช่วงที่มันตั้งท้องนี่ต้องหว่านเพิ่มตอนไหนอีก
ถ้าว่า ดูต้นข้าว
ครับ
ถ้าว่าต้นมันจะเริ่มแก่ปุ๊บ แล้วก็หว่านปุ๊บทิ้งเลย ถ้าต้นแก่ต้นแข็งอย่างนี้นะ
ไหน
ครับ ถ้าต้นแข็งอย่างนี้
อ่า
ครับหว่านปุ๋ยก็ทิ้งไปเลยมันไม่ต้องหว่าน ตั้งท้องหรอกถ้าตั้งท้องข้าวมันจะเสียเยอะ
อ่า ถ้าหว่านตั้งท้องนะ
ครับ ถ้า
ถ้า
ข้าวตั้งท้องปุ๊บถ้าเราไปหว่านปุ๊บมันจะเร่งออกมา
อ่า
เร่งออกมาปุ๊บแต่นี้ก็ เม็ดข้าวมันจะรีบ
อ๋อ
ครับ
คือถ้าต้นแข็งๆนี้หว่านได้เลย
ครับก็แล้วก็ดู เวลามัน จะตั้งท้องปุ๊บต้นมันจะขึ้นมาในนี้ใช่ไหม
อ่า
ต้นมันจะเป็นวงกลม
ครับผมมีช่ออ่อนนะ
อันนี้อ่อนกำลังแบนอยู่
อ่า
ครับ
ต้องให้ลำต้นของมันกลมๆก่อน
ครับกลมๆก่อนแล้วก็หว่านทิ้งเลย
หว่านปุ๋ยทิ้งได้เลย
ครับถ้าว่าตั้งท้องแล้วอย่าไปหว่านเลย
เสียของเปล่าอ๋อแต่ถ้าต้นแบนๆเหมือนอย่างนี้นะคุณตานะ
เสียเขา ครับไปหว่านได้
อันนี้คือแบนนะ
แบน
อันนี้ยังไม่แก่พอ
ครับ
ต้องให้เป็นกลมๆเหมือนที่เราเป่าป้องป๊อปป๊อปนะ
กลมๆ ครับ
อ๋อ ตอนนั้นคือช่วงที่ดีที่สุดในการหว่านปุ๋ยให้มีเมล็ดข้าวนะ
ครับ ครับ
อืม
ช่วงนั้นก็ช่วงเอาเม็ด
ครับผม โอ้สังเกตอย่างนี้
ครับ
โอ้เป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะตานะ ขนาดว่าลูกเกษตรกรไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยนะโอ้
<laughs> โอ้ยทำนาตั้งแต่เรียนป.4 จนบัดนี้แล้ว
ครับผม
แต่เด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่มีใครมีความรู้เหมือนคุณตาล่ะ
ไม่
ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ได้บอกกันเนาะ
ขนาดมาเพิ่มให้ แบกข้าวไปหว่านก็ไม่รู้จะหว่านยังไง
<laughs> ไม่ได้เซียนเหมือนเราเนาะ
ก็เกิดมาเพื่อก็ เข้ากรุงเทพเลย
อ๋อ แล้วหญ้าล่ะ กำจัดยังไงทีนี้ ถ้ามีหญ้าเนี่ย
มี ถ้ามีหญ้าแล้วก็มีของแก้เหมือนกันแหละ
เอาอะไรแก้อะตา
ก็พวกหญ้าแหละ
ยาฆ่าหญ้านะอ๋อแสดงว่ายังเป็นจำเป็นต้องใช้อยู่
ครับ ใช่ถ้าว่าตรงไหนที่จะมีแต่ส่วนมากของผมไม่มีนะครับ
เพราะอะไรถึงไม่มีไถยังไง
ก็ผมไถให้มันแห้งก่อนให้แห้งแต่นี้ก็เราหวานแห้งๆครับ
ครับผม ไถแห้งๆหวานแห้งๆ
แค่ ครับ
เหมือนเมษาปลายเมษานะที่คุณตาทำนะ
ครับ ถ้าดินแบบผงๆในหวานข้าวมันขึ้นสวย
ไอ้ผงๆนะอ๋อที่ฝุ่นกระจายเลยนะ <laughs>
ครับ ครับ แต่ว่าตรงไหนที่เปียกๆเลยเว้ย
ข้าวไม่ค่อยขึ้น
ไม่ขึ้น
อ๋อ
ขึ้นเหมือนกันเนี่ยมันขึ้นเอาใจยาก
อ๋อครับผม ผมจะได้รู้นะว่าต่อไปถ้าทำนาช่วงที่ปลายเมษานี่เริ่มทำได้แล้ว
ปลายเมษาเริ่มทำแล้ว
ถ้าทำไม่ทันเนี่ยน้ำท่วมนะ
แต่ว่าทุกปีบางคนเขาก็ว่าเมษาก็หวานหมดแล้วเลยแต่ว่าปีนี้ผลมัน
อ๋อ มาเร็วเกิน
มาเร็วเกิน
มาแบบไม่ตั้งตัวเลยนะตา มาแบบว่าเหมือนจะไม่ให้ทำนาแล้วนะฮึมฮัมฮัมอ่ะ
ทำแรก ขนาดโซลาร์เซลล์นี่ท่วมหมดเลย
นี่เหรออ๋อ
ครับ นั่นดูดออกไปทางนู้น
ครับผม
ทางบ้านโพธาบนกันเหมือนน้ำทะเลเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่มีข้าวสักต้นเลย
โอ้แย่เลยนะตานะโอ้โห ดำจนหลังเปียกหลังแข็งเลยนะตา
โอ้ยก็ สู้มามัน 3-4 วันแล้วนี่ได้นี้ครับ
นี่เหรออ๋อ อายายโอ้ชุดใหญ่เลยนะครับ <laughs> โอ้
ตายต้นเนี่ยเจ้า
คือถ้าไม่ดำไม่ได้เนาะตาเนาะ
ก็
หมดสิทธิ์เนาะ
หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ทำเนาะ
นี่ว่าหอยก็ว่าต้นมันแข็งหอยเชอรี่มันกินไม่ได้ไง
อ๋อถ้าต้นแข็งใช่ไหม ปุ๋ยอินทรีย์ที่คุณตาใช้นะ กระสอบละเท่าไหร่ครับตา
600
600 กว่าบาทยี่ห้ออะไรนี่ เกษตรสู้ ใช้มานานยัง
ใช้มัน2 ปี 3 ปีแล้ว
มันดีจริงไหมหรือว่ายังไง
ก็มันพอได้เยอะไม่ก็ไม่เข้าช่วงนั้น
มันก็เวลาใส่ข้าวโพดเขียว
อ๋อก็แสดงว่าดีของเขาจริงๆอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ
ปี ไม่เอาทุกปีปีที่แล้วก็เอาปีนี้ก็เอาเดี๋ยวปี
อ๋อ
เอาทุกปี
หน้าอ่ะ อันนี้หนักหนักมากนะ ดิน
ดินสวยขึ้นใช่ไหมครับยาย
สวย
โอ้ยอันสี่เดือนเยอะ
อ๋อ ยังไงนะ
4 เดือน
ขี้ไส้เดือน
ครับ
ใครแนะนำคุณตาให้ใช้ปุ๋ยนี้
ก็เขามาโฆษณา ลองใช้ดูอ่ะมันก็ดี
ได้ผลจริงเนาะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วไม่ได้เรื่องคงไม่ได้มาอีกเนาะ
ไม่
ก็แสดงว่ามันได้ผลจริงๆเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ซื้อที่ไหนนี่คุณตา
ก็เขามาส่งเอง
อ๋อเขามาส่งเองถึงที่เลย
ก็ช่วงเสร็จไร่เสร็จนาเขาก็ มาปรึกษา
ผู้ชมครับนานี้เปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าปลูกถั่วฝักยาวกับข้าวโพด อันไหนทำให้ข้าวสวยกว่ากันเนาะ
ครับอันนั้นใส่ขี้วัวร่องหนึ่ง
ไอ้ซ้ายมือที่มันสูงสูงนะนั่นคือปลูก
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว ข้าวสวยมากสูงเลยนะ
ครับ
ซ้ายมือแล้วคุณตาทางนี้
แต่ฝั่งนู้นที่แม่บ้านเขาถอนเอาไปดำอยู่ข้างบนนู้น ครับ
อ๋อ ส่วนซ้ายมือฝั่งนี้ก็คือปลูกข้าวโพด
ครับ
แต่ว่าไม่ได้สูงโดดเด่นเหมือนปลูกถั่วฝักยาวนะ
ใช่
แปลกนะตานะ ทำไมดินที่เราปลูกถั่วฝักยาวมันถึงสวยกว่าปลูกข้าวโพด
ก็เราช่วงนั้น ปลูกถั่วฝักยาวก็เราใส่ ขี้วัวมันเยอะไงครับเล็งเอาฝัก ครับ
แล้วข้าวโพดล่ะได้เรื่องเอาฝักได้ไหม
ก็ข้าวโพดเอาเหมือนกัน
เอาเหมือนกันอ๋อ
ครับแต่ลงมาเยอะ
ลงไม่เยอะนะ
ครับ
ครับผม ดูแล้วเนี่ยมันสูงต่างกันเยอะเลยนะตานะ
ครับสูงเยอะ
สีก็เขียวต่างกันด้วยนะ
ครับ
มันมองดอกออกเลยว่ามันเป็นคนละ
คนละชั้นเลย
ชั้นกันค่ะตาใช่ ดูแล้วก็คือเหมือนกับว่าอันนี้เกิดก่อนนี้เกิดหลังนะ
อันนี้ก็ น้ำมันท่วมหมดใช่ไหมอันนี้กำลังฟื้นตัว ครับกำลังฟื้น
อ๋อ ครับผม
กำลังเริ่มเขียวแล้วนี่
สรุปแล้ว ปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยบำรุงดินเหมือนกันนะมีส่วนไหม
ครับ มีส่วน
มีส่วนนะ ข้าวโพดดูไปแล้วก็ไม่ได้บำรุงดินเท่าไหร่นะผมว่า
ครับ